ภาวะปวดข้อสะบ้า-ต้นขา Patellofemoral Pain Syndrome เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า อาการปวดเข่าหน้า หรือ Runner's knee เป็นอาการเจ็บปวดบริเวณรอบๆหัวเข่า โดยเฉพาะด้านหน้าของเข่าหรือรอบๆลูกสะบ้ามักพบในนักกีฬาหรือผู้ที่ใช้งานเข่าซ้ำๆ เช่นวิ่งปั่น จักรยานหรือขึ้นลงบันไดบ่อยๆ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่อาการที่พบได้บ่อย ปวดบริเวณด้านหน้าของหัวเข่าหรือรอบๆกระดูกสะบ้า เจ็บมากขึ้นเมื่อขึ้นหรือลงบันได นั่งยองๆหรือเมื่อนั่งนานๆแล้วลุกขึ้น อาจมีเสียงคลิกหรือเสียงดังกรอบแกรบในเข่า แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายสาเหตุที่เป็นไปได้ ใช้งานหัวเข่าหนักหรือซ้ำๆ เช่นวิ่งหรือกระโดดบ่อยๆ กล้ามเนื้อรอบเข่าไม่สมดุล เช่นกล้ามเนื้อหน้าขาอ่อนแรง กระดูกสะบ้าเคลื่อนหรือไม่เข้าร่องตามแนวที่ควรเป็น ท่าทางหรือการเดินไม่ถูกต้อง ใส่รองเท้าที่ไม่มีการรองรับที่ดีหรือพื้นผิวการวิ่งที่แข็งเกินไป ข้อและประแจแนวทางการรักษา พักการใช้งานหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้ปวด ประคบเย็นบริเวณที่ปวด 15-20 นาทีวันละ 2-3 ครั้ง ทำกายภาพบำบัด บริหารกล้ามเนื้อหน้าขา quadriceps บริหารกล้ามเนื้อสะโพก เช่นกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้าง ใช้เทปพยุงเข่าหรือสายรัดเข่าช่วยประคองกระดูกสะบ้า ตรวจรองเท้าและอาจต้องใช้อุปกรณ์เสริม เช่นแผ่นรองฝ่าเท้า